หนูหิวอ่ะ หนูหิวมากๆทำอะไรให้กินหน่อย ใครกันร้องไห้ขนาดนี้ ฉันคือคุณย่ายินดีที่ได้รู้จัก นั่นมันเสียงร้องไห้ของหลานย่า ย่าจะไปหาแล้วจ้า ฉันทำเบอร์เกอร์ที่สูงที่สุดในโลกดูนี่สิ โอ้โหใครกำลังร้องไห้กัน ฉันคือเชฟ มีคนร้องไห้เพราะหิวเหรอ ฉันกำลังวิ่งไปแล้ว เป็นภูเขาของโค้กใหญ่มาก เสียงร้องไห้อะไรอะฉันคือแอนเป็นพี่สาว ฉันต้องไปช่วยเหลือน้อง ไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ดีใจจังที่ทุกคนมาที่นี่คือหนูหิวมากๆ มาเริ่มทำเชิญทำอาหารกันเลย หนูน้อยเอลี่ต้องการอะไรจ๊ะ หนูว่าเฟรนช์ฟรายเพราะหนูอยากกินมัน ทำได้ใช่ไหมคะ หนูคาดหวังมันฝรั่งทอดที่อร่อยที่สุดจากทุกคนนะคะ ฉันทำได้อยู่แล้วล่ะ เอาล่ะ เอาน้ำมันมา โอ้ ขอบใจใจย่าต้องการน้ำมันเหมือนกัน ก่อนอื่นก็เทน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อย โอ้ เกิดอะไรขึ้นแอน หลานก็ต้องการเหรอ แน่นอนเอาไปสิจ๊ะหลานรัก อาฮะขอบคุณค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะ เยอะๆ ฉันคิดว่าน่าจะพอแล้ว แต่มันก็หมดแล้วด้วย ทีนี้ก็เปิดเตา สูงสุด แล้วก็เทมันฝรั่งลงไป เออใช่ วิเศษมากไอ้น้ำมันกระเด็นนะ นี่มันฝันร้ายชัดๆ แอนออกมา ทุกคนต้องรอแป๊บหนึ่ง โอ้มันฝรั่ง เราต้องทำให้น้ำมันหยุดกระเด็น ใช่แล้วได้ผล กลับไปทำอาหารต่อกันได้ มาเริ่มกันเลย เอาล่ะย่าถึงไหนแล้วอ่านี่ไง เราต้องปอกมันฝรั่ง
Cool.
สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็มาหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ สวยงาม โอ้เชฟ เร็วมากเลย ใช่ค่ะ เพราะฉันคือผู้มีประสบการณ์ น่าเสียดายที่มีคนทำแบบนี้ได้ไม่เยอะ ฉันไม่ต้องออกแรงเลยก็ได้มันฝรั่งที่พอดีคำ
Okay.
มันฝรั่งพร้อมแล้ว ก็เทลงไปในน้ำมันได้ เทลงไป เปิดเตา แล้วก็จับเวลา ใช่แล้วย่าก็จะจับเวลาเหมือนกัน คิดว่าหลังห้านาทีก็พร้อมแล้วล่ะ แต่นาฬิกาของฉันใหญ่กว่า เพราะมันบอกแล้วว่าได้เวลาตักออกมา จริงด้วยตักได้แล้ว โอ้กลิ่นหอมจังเลย สวยงาม ตักใส่ตะแกรงแบบนี้ และก็บีบซอสมะเขือเทศ ดูนี่สิว่ามันน่ากินแค่ไหน หลานแอลลี่ต้องดีใจมากมารู้ว่าย่าเตรียมอะไรมา คอยดูมืออาชีพนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นก็เอาเบคอนมา เอามาพันกับห่อมันฝรั่งแบบนี้อย่างสวยงาม แล้วก็ตกแต่งด้วยกิ่งโรสแมรี่ และแน่นอนอย่าลืมซอสเบอร์รี่ด้วยนะ มันเข้ากันได้ดีกับเบคอนมากๆ จานของฉันพร้อมแล้วเสิร์ฟได้ อยากกินเฟรนช์ฟรายเออคุณย่าไม่ยอมแบ่ง แต่ว่าทำยังไงดีนะ โอ้จริงด้วยเยลลี่ ฉันจะทำอะไรดีอะอ๋อใช่แล้ว ฉันสามารถทำมันฝรั่งทอดหวานๆได้จากเยลลี่ มันดูเหมือนมันฝรั่งมาก จัดลงไปในจานแล้วก็เพิ่มซอส แทนที่ใช้ซอสมะเขือเทศนะ ฉันใช้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่ อืมอร่อยจังเลย เทใส่ถ้วย แล้วก็เสร็จแล้ว เอลลี่ลองได้ งั้นหนูจะเริ่มจากจานนี้ ว้าว อร่อยจังเลย หนูชอบ
I love you.
เก่งมากค่ะคุณย่า และนี่คืออะไร น่าสนใจนะ มีเบคอนด้วย เพิ่งเคยเห็นนะ และรสชาติก็ โอ๊ย หนูไม่ชอบเลยอะหนูขอ dislike และทีนี้ก็มาลองจานนี้กัน โอ้ มันดูไม่เหมือนมันฝรั่งด้วยซ้ำ เพราะมันคือเยลลี่กล้วย เจ๋งจัง พี่สาวเป็นผู้ชนะแล้ว ใช่แล้วฉันชนะ เพราะขนมหวานเจ๋งที่สุด นี่ทุกคนตั้งใจดูทางนี้นะคะ หนูวาดรูปใหม่เสร็จแล้ว หนูต้องการวาฟเฟิลคงไม่ยากใช่ไหมคะ ทำวาฟเฟิลที่อร่อยที่สุดในโลกให้หนู เยี่ยมมากหนูรออยู่ ก่อนอื่นนะเราต้องทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลตอกไข่หนึ่งฟอง อย่างนั้นเหรอคะง่ายจัง ตอกไข่ใส่ชาม เออแต่ว่ามันมีเปลือกด้วยอะไม่เป็นไรหรอกมั้ง แล้วอะไรต่อคะคุณย่า ทีนี้เราต้องการน้ำตาล น้ำตาลนิดหน่อย สิ่งสำคัญคืออย่าใส่มากเกินไป พอแล้ว เอามาให้หนูค่ะ ช้อนหนึ่งอ้าวมากกว่านี้ดีกว่า ใช่แล้วเอลลี่ต้องชอบสิ่งนี้แน่นอน ทีนี้ก็ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เจ๋งจัง คุณย่าอะไรต่อคะ อ๋อ จริงด้วยมันคือแป้ง แค่นิดเดียวนะ หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณย่า แค่นิดเดียว แค่นี้โอ้ มันหกหมดเลยอะแต่แป้งคงไม่ทำมันเสียใช่ไหม ไม่ต้องห่วงนะคะคุณย่า หนูทำได้ทุกอย่างแหละ โอ้เชฟเอานมมาให้ย่าได้ไหมจ๊ะ โอ้ขอบใจจ้า ทีนี้ก็เทนมลงไป ประมาณนี้ แอนเดี๋ยวก่อนหลานต้องระวังด้วย ดูนะเดี๋ยวย่าเทให้จะได้ไม่เยอะเกินไปเหมือนแป้งนะ พอแล้วล่ะ โอเคค่ะคุณย่า นี่ก็ผสมให้เข้ากัน โอ้โหออกมาเป็นแป้งที่ยอดเยี่ยม ทีนี้ต้องเททุกอย่างใส่ขวด ฉันมีตั้งหลายขวดนะ มันจะช่วยให้ใช้แป้งได้สะดวกยิ่งขึ้น เทลงไป และจากนั้นเราจะย้อมสีแป้งทุกขวด สีย้อมหนึ่งหยดแต่ละขวดก็พอแล้ว มันจะเป็นแป้งสีรุ้ง มันสวยงามมาก จนรู้สึกเสียดายที่จะกินเลย ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน พร้อมแล้ว ฉันได้แป้งที่สีสันสดใส ทีนี้ก็บีบสีม่วงไว้ที่ตรงกลาง จากนั้นก็สีเขียว สีเหลืองเล็กน้อย และสีชมพูอีกเยอะๆ ปิดฝาแล้วก็รอสักครู่ให้มันสุก แป้งของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน ตอนนี้เรามาทำวัฟเฟิลกัน ตักใส่ในเครื่องทำวัฟเฟิล ปิดฝา และก็รอ เชฟไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอเนี่ย ฉันแค่ดูมือใหม่ทำงานอยู่ เดี๋ยวฉันแสดงให้ดูนะ การทำวัฟเฟิลในไม่ถึงหนึ่งนาทีเป็นยังไง ก่อนอื่นเอาบวบมาแล้วก็ขูด นี่แหละเร็วมาก พอแล้ว จากนั้นตอกไข่หนึ่งฟอง และก็เพิ่มแป้งหนึ่งช้อน เหลือแค่ผสมให้เข้ากัน โดยที่ปั่นแบบมือ นี่สิคนละเรื่องเลย ออกมาเป็นแป้งจากบวบที่น่าทึ่ง ทีนี้ก็เทใส่เครื่องทำวาฟเฟิลแล้วก็รอ โอ้โห เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีเองนั่นเนี่ยสถิติใหม่ของฉัน ว่าไงล่ะคะ เจ๋งจัง โอ้วาฟเฟิลของย่าก็น่ะสุกแล้ว วิเศษ เอามาวางที่จานจนเป็นกอง จากนั้นก็วางเนยที่ด้านบน และก็ราดด้วยน้ำเชื่อมเมเปิลให้ทั่ว โอ้ น่ากินจังเลยเนี่ย อยากกินเองเลยนะ แต่จานนี้สำหรับหลานรักของย่า โอ้สวยงาม แล้วนั่นกินอะไรอ่ะ โอ้จริงด้วยวาฟเฟิลของฉันเกือบลืมไปเลยอะออกมาสวยงามเหลือเชื่อ เอามาใส่จาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม และก็ราดน้ำเชื่อมช็อกโกแลตให้ทั่ว ฉันจะมีต้นไม้สีรุ้งที่สวยงามสุดยอดไปเลย มันดูไร้รสชาตินะ ให้ฉันแสดงวัฟเฟิลของฉันให้ดูดีกว่า มันทั้งประณีตและก็น่าทึ่งและอร่อยที่สุดเลย เราแค่ต้องจัดวางให้สวยงาม และก็เพิ่มผักลงไปนิดหน่อย อย่างพริกหยวก ผักกาดหอม และก็มะเขือเทศเชอรี่ หั่นทุกอย่างใส่ลงไปที่วาฟเฟิลได้ ย่าเห็นด้วยมันมีประโยชน์มาก จากนั้นก็ทำเป็นกรวย และตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่แสนหวาน เท่านี้ก็ส่งให้หนูน้อยเอลลี่ลองได้แล้ว วาฟเฟิลดูน่ากินมากเลยอะหนูจะลองจานนี้ก่อน มันเป็นสีรุ้งด้วย เจ๋งอะ อืม อร่อยจังเลย เจ๋งจังที่มีน้ำเชื่อมช็อกโกแลตกับวิปครีม โอ้แล้วนี่คืออะไรอะ เปลือกไข่เหรอ แย่ที่สุดเลย พี่แอน มันไปอยู่นี่ได้ไงเนี่ย พอกันทีหนูเปลี่ยนใจแล้ว หนูไม่ชอบ แล้วนี่คืออะไร มาลองกัน มันดูน่ากินมาก
Nice.
อืม อร่อยอะ เออใช่ เจ๋งไปเลย คุณย่า หนูกดไลค์ให้เลย โอ้หลานย่าย่าดีใจ เหลือแค่ต้องลองจานสุดท้ายแล้ว โอ้สตรอเบอรี่นะ หนูชอบมากๆ อยากรู้จังว่าวัฟเฟิลจะมีรสชาติยังไงนะ ผักเหรอ ก็ได้มาลองกัน โอ้ยไม่ มันมีแต่ผัก หนูไม่ชอบเลย หนูเลือกผู้ชนะได้แล้ว และคนนั้นก็คือคุณย่า ได้ยินกันไหม ย่าชนะ ต้องอย่างนี้สิ อย่าเพิ่งเล่นจ้าหม้อต้องเป็นแบบนี้นะ ทุกคนหนูว่าเสร็จแล้ว ครั้งนี้หนูต้องการซูชิ ทำซูชิแสนอร่อยให้หนูด้วยนะคะ หนูคาดหวังผลงานที่สร้างสรรค์ที่สุดจากทุกคน จะเริ่มแล้วล่ะ ก่อนอื่นเราต้องหุงข้าว รู้อะไรไหม ฉันเคยไปที่ญี่ปุ่นมาแล้วสิบครั้งแน่ ฉันเลยรู้วิธีหุงข้าวให้ไร้ที่ติดได้ เชฟ ขอย่าด้วยสิจ๊ะ ขอบใจนะ ในการหุงข้าวไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แค่เทลงไปในน้ำแบบนี้ ฉันไม่เคยกินซูชิมาก่อน เลยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ ต้องคิดไอเดียอื่นแล้ว ฉันทำอะไรที่เอลเล่กับฉันชอบเหมือนกัน มันคือซูชิหวานหวาน ก่อนอื่นให้เอาเยลลี่มา แล้วก็ลองสักหน่อย วางลงไปที่จาน จากนั้นก็เพิ่มวิปครีม และจากนั้นก็ใส่เยลลี่หมีเพิ่ม และนี่คือส่วนที่สนุกที่สุด เยลลี่ลูกตา พวกมันเจ๋งมากๆ ที่เหลือแค่ม้วนให้แน่นๆ เออใช่ นี่แหละซูชิที่ฉันเข้าใจ ฉันมั่นใจมันอร่อยมาก เทน้ำเชื่อมช็อกโกแลตแทนน้ำจิ้ม อืม อร่อยจังเลย มีแต่น้ำตาลทั้งนั้นแหละ เอาล่ะข้าวของฉันสุกแล้ว ได้เวลาม้วน ฉันต้องการสาหร่ายโนริ คุณย่าขโมยสาหร่ายของฉันงั้นเหรอคะ ก็ได้เอาไปแผ่นหนึ่งก็พอ ขั้นแรกก็วางสาหร่ายที่เสื่อสำหรับทำซูชิ จากนั้นก็ตักข้าวมา มันดูง่ายมาก ตักข้าวใช่ไหมแล้วไงต่อโอ้ ทีนี้ก็ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ แล้ววางลงไปที่สาหร่าย จากนั้นก็จัดแจงให้ข้าวกระจายให้ทั่ว สมบูรณ์แบบกลับด้านได้ คุณย่าทำได้หรือเปล่าคะ อะไรนะ ได้สิ ได้อยู่แล้ว ตักข้าวไว้บน สาหร่าย ทีนี้ก็กระจายให้ทั่ว แบบนี้ใช่ไหม เก่งมากค่ะคุณย่า เยี่ยมมาก ทีนี้ก็กลับด้าน โอ้ซูชิครั้งแรกของย่า แล้วอะไรต่อ เอาอะโวคาโดมา มันมีไขมันที่ดีต่อสุขภาพมาก หนูน้อยเอลิสจะได้กินวิตามินบ้าง ปอกเปลือกอะโวคาโดให้เกลี้ยง ทีนี้ก็หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ วางลงบนโนริ และบีบครีมชีสลงไปด้วย สุดยอด ทีนี้ก็ค่อยๆม้วนอย่างระมัดระวังด้วยเสื่ออันนี้ และมันจะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบไร้ที่ติเลย คุณย่าเป็นยังไงบ้างคะ ของย่า ตอนนี้แหละตอนนี้ ย่าจะใส่ทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็จะม้วน ต้องอะไรอีกนะอ่าจริงด้วยครีมชีส ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี มันจะช่วยให้ซูชิชุ่มฉ่ำได้ และจากนั้นก็มาหั่นปลากัน หั่นปลาดิบให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต้องเป็นชิ้นบางๆด้วยนะ แล้วก็สวยงาม ต้องเป็นปลาที่สดใหม่จากตลาด เอ้ยคุณย่าทำตามค่ะ จริงด้วยตอนนี้แหละ เชฟทำทุกอย่างได้มีเสน่ห์จนละสายตาไม่ได้นะ มาม้วนซูชิกันเถอะ โอ้ เหมือนจะได้ผลนะ ไม่จริงนะ จริงๆย่าก็ไม่เข้าใจว่าย่าทำอะไรอยู่ แต่มันออกมาไม่เลวเลย เจ๋งมากค่ะคุณย่า และจากนั้นก็ต้องหั่นซูชิให้เป็นชิ้นๆ ให้ง่ายต่อการกิน ดูนี่สิ มันน่ากินแค่ไหน จากนั้นก็มาวางในจาน และแน่นอนเราต้องเทซีอิ๊วเป็นน้ำจิ้มด้วย วาซาบิแล้วก็ขิงนิดหน่อย ผลงานชิ้นของฉันพร้อมแล้วอ๋อเข้าใจแล้ววางปลาไว้ที่ด้านบน จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆ เป็นไง เนี่ยก็มีซูชิเหมือนกัน แค่แตกต่างจากเชฟนิดหน่อย คิดว่าไงบ้าง คุณย่าขอโทษนะคะ แต่นี่เป็นซูชิที่แย่ที่สุดเลยอะจริงเหรอ แต่ย่าตั้งใจมากอ้อย่าเข้าใจแล้ว ย่าจะทำซูชิตามสูตรของตัวเอง ก่อนอื่นเราต้องสับแตงกวา สมบูรณ์แบบ ทีนี้ก็เอาไส้แตงกวาออกไป และจากนั้นเหลือแค่ต้องเติมไส้เข้าไป ย่าจะใส่ข้าวไว้ข้างใน ย่าคิดว่ามันไม่ธรรมดาเลย เอลลี่ลองได้แล้วจ้ะ ว้าวซูชิของทุกคนออกมาเจ๋งมาก หนูจะลองอันนี้แหละ อย่าเล่นลูกตาตลกจังเลยอะ หนูไม่เคยลองซูชิหวานๆมาก่อน แต่ว่ามันดูน่ากินมาก อืม นี่มันอร่อยจริงๆแหละ อร่อยเกินบรรยาย พี่สาวสุดยอดเลย ทีนี้ก็ได้เวลาลองซูชิจานนี้ มันดูเหมือนซูชิที่หนูวาดเลยอะ อืม เชฟ นี่มันอร่อยมากๆค่ะ ความอร่อยของจริง แล้วจานนี้คืออะไรอะ มันดูแปลกๆจัง แตงกวาเหรอ ไม่รู้สิคุณย่า แต่ว่ามันแปลกเกินไปอะ
Oh no!
หนูชอบซูชิแบบนี้มากกว่า หมายความว่าจานนี้เป็นผู้ชนะ ขอบใจจ้ะ ฉันดีใจมากเลยนะ